อยู่กับกาฟิลแซกวัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมียวเพื่อนๆ มีของเข้ามาใหม่อีกแล้วนะคะ เป็นตัว CBR หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ตอนแรกเห็นเอาลงมาจากรถสวยมากเพื่อนๆ แล้วตัวเนี้ยจัดทรงมา เดี๋ยวดูมีอะไรบ้าง คันนี้นะคะ ไมล์แค่ สองหมื่น โลเองเท่านั้น เดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังด้วย แบบเสียงโคตรเท่อะของแต่งเยอะมากเพื่อนๆ เดี๋ยวดูมีอะไรบ้าง มีชิวหน้า แต่งท้ายไฟเลี้ยว ท้ายนี้แต่งเหมือนไอ้นี่เลย S พันเลย แล้วก็มีคลิป shifter มี Spoon ตั้งล้อเพื่อนๆ และที่สำคัญคือท่อ เอ อาร์ แท้ เป็นไง และคันนี้นะโอ้โห ไม่ต้องไปทำอะไรเลย ถ้าซื้อแล้วก็คือไปขี่เติมน้ำมันอย่างเดียว เท่มากคันนี้ คันนี้ขายให้แค่เพียงราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเพื่อนๆ จริงๆ คันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้า เอ้ย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าใครสนใจนะรีบโทรมาจองได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก แปด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง หรือทักมาได้ที่เพจแซควัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมียว